สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ กระผมวันนี้ม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกจะมาเล่าปาฏิหาริย์นะครับ ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ของ หลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้านะครับ เป็นข่าวโด่งดัง แล้วก็ออกสื่อทุกช่องของทางโทรทัศน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของทีวีช่องต่างๆ แล้วก็สื่อหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์ที่มีการรถตู้นะครับ เฉี่ยวชน คนที่อยู่อาศัยอยู่ข้างวัดทุ่งลาดหญ้านะครับ ซึ่ง ท่านผู้ประสบภัยก็มีความเชื่อว่าสิ่งที่ ทำให้แคล้วคลาดและปลอดภัยนั่นก็คือความศรัทธาที่มีต่อองค์หลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้านะครับ ผมจะขอเล่าประสบการณ์นี้เพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อลำไยนะครับ กาญจนบุรี รถตู้หลับใน ชนข้างบ้านกระจายนะครับ ตรงข้ามวัดทุ่งลาดหญ้า เจ้าของบ้านอุ้มหลานนั่งกินกาแฟรอดหวุดหวิด เชื่อบารมีหลวงพ่อลำไยคุ้มครองนะครับ นี่เป็นพาดหัวข่าวที่เกิดขึ้นนะครับ ตามพาดหัวข่าวนะครับ ก็ ร้อยตำรวจเอกอำนาจ จันทร์บุตร รองสารวัตรสอบสวน สภ.ทุ่งลาดหญ้า กาญจนบุรี รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถตู้เสียหลักพุ่งชนบ้านเรือนประชาชนตรงข้ามวัดทุ่งลาดหญ้า ในเขตเทศบาลตำบลลาดหญ้า จึงรายงานให้พันตำรวจเอกเตชิน บรรจงนะครับ ผู้กำกับการ สภ.ลาดหญ้า เพื่อให้ทราบ และประสานมูลนิธินะครับ พิทักษ์การค่ายจุดสุรศรีนะครับ เพื่อร่วมกันตรวจสอบ พร้อมแจ้งนายวรากร เสือสาง นายกเทศมนตรีตำบลลาดหญ้า เพื่อที่จะปิดน้ำประปานะครับ เนื่องจากรถชนและทำให้น้ำประปานั้นแตกเสียหายนะครับ และให้คนดับเพลิงมาฉีดเพื่อล้างถนนนะครับ เหตุเกิดบ้านเลขที่ 99/2 ครับ 99/2 สี่แยกหน้าวัดทุ่งลาดหญ้าเลยนะครับ พบรถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์นะครับ สีขาว ทะเบียน นข 4530 กาญจนบุรี สภาพด้านหน้าฝั่งซ้ายพังเสียหาย กันชนหลุดแตกนะครับหลังพุ่งชนคอมเพรสเซอร์แอร์พังเสียหาย2เครื่องอ่างน้ำแตก กระถางต้นไม้แตกกระจัดกระจาย ท่อน้ำประปาแตกไหลนองมีผู้บาดเจ็บ3รายถูกนำส่งโรงพยาบาลค่ายสุรศรีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าผู้บาดเจ็บนะครับก็ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ ตามภาพข่าวนะครับเราจะได้เห็นว่ามีรถตู้คันหนึ่งพุ่งเข้าชนเลยนะครับ เนื่องจากคนขับรถเนี่ยหลับในนะครับพุ่งเข้าชนเกือบเฉียวนะครับคุณตากับหลานนะครับที่นั่งกินกาแฟอยู่นะครับกำลังอุ้มหลานอยู่นะครับ ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็ ผู้ที่ประสบเหตุท่านมีความเชื่อว่าที่แคล้วคลาดปลอดภัยมาได้นั้นเพราะว่าบารมีของหลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้านั้นปกปักรักษาคุ้มครองนะครับตามภาพข่าวนะครับก็จะมีนักข่าวได้ไปสอบถามว่าได้พกของดีอะไรไหมได้ห้อยพระอะไรหรือเปล่านะครับตามภาพข่าวท่านไม่ได้พกเลยไม่ได้ห้อยพระเลยแต่ท่านบอกว่าท่านมีความเชื่อว่าบารมีของหลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้าที่ตนเองนั้น นับถือศรัทธากราบไหว้เป็นประจำนะครับได้ปกปักรักษาคุ้มครองให้สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ให้เหตุเพศภัยที่เกิดขึ้นนี้แคล้วคลาดไปนะครับไม่เกิดอันตรายแก่ตนเองและหลานที่อุ้มอยู่นะครับกำลังอุ้มนั่งกินกาแฟตามภาพข่าวนะครับก็ถือได้ว่าเป็นบารมีของหลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้าอันนี้คือตามความเชื่อของผู้ประสบเหตุนะครับตามความเชื่อของผู้ที่ประสบเหตุนะครับ ตามความเชื่อก็คือหลวงพ่อลำไยนั้นท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดทุ่งลาดหญ้าเป็นเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดกาญจนบุรีและเป็นศูนย์รวมศรัทธา ของคนทั้งประเทศและคนจังหวัดกาญจนบุรี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านน่าจะได้ดูข่าว และได้รับฟังนะครับว่าผู้ที่ได้ประสบเหตุนั้นถึงแม้ไม่ได้ห้อยพระเลยวันนั้นแต่มีความเชื่อว่าที่รอดที่ปลอดภัยมาได้เพราะบารมีของหลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้านะครับ และนี่ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ได้เกิดขึ้นนะครับและเป็นข่าวโด่งดังมากเป็นข่าวที่โด่งดังมากทั่วประเทศเลยนะครับที่ผมยกมาเล่าให้พี่ๆได้รับฟังกันในวันนี้ส่วนรายละเอียดข่าวเพิ่มเติมหรือรายชื่อบุคคลนั้นผมไม่ขอเอ่ยนามท่านนะครับแต่ว่าสามารถดูได้ในคลิปข่าวต่างๆหรือในเว็บไซต์ข่าวไม่ว่าจะเป็นช่องไหนเพราะว่าออกไปทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้ก็สื่อได้ว่าคนในชุมชนนะครับคนในละแวกใกล้เคียงของวัดทุ่งลาดหญ้ามีความศรัทธาต่อองค์ของหลวงพ่อลำไยมีความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อลำไยปิยวันโนนะครับว่าคุ้มครองปกปักรักษาให้แคล้วคลาดต่อพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็ถือได้ว่าท่านเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมยกมาในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขออาราธนาเอาบารมีของคุณพระศรีรัตนตรัยและบารมีของหลวงพ่อลำไยปิยวัณโณแห่งวัดทุ่งลาดหญ้า จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาชมคลิปในวันนี้ ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละธนสารสมบัติต่างๆ เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยต่อภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอให้พบแต่ความสุขทุกเมื่อทุกวันทุกคืน สวัสดีครับ